ป่าเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกห้า หลวงพี่เนี่ยอาตมาเนี่ยดูไลฟ์ของโยมตั๊กเขาอาตมาชอบดู อาตมาก็เลยไลฟ์นะเออไลฟ์ เหมือนกับซื้อใช่ไหมพี่หมวย
ซื้อค่ะ
ซื้อสร้อยข้อมือปีเสียน้ำหนักสามบาทกว่า ทองคำ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่แล้วเขายังแถมนะแถมสร้อยคอทองคำอีกในราคา เก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาท อาตมาไม่ได้โลภอะไรเลย
ค่ะ
อาตมาเนี่ยอยากจะซื้อไปให้โยมแม่ อาตมาไม่ได้เอามาใช้เองต้องเข้าใจอาตมานะอืมซึ่งโยมอาตมาโยมแม่อาตมาเนี่ย
ค่ะ
<coughs> ขออภัยครับอยู่ที่บ้าน ส่วนหลวงพี่เนี่ยจำวัดอยู่อยู่ที่เลยประกอบกับทางโยมตั๊กเนี่ยเขาใจบุญ
อืม
ชอบช่วยเหลือสังคม อาตมานี่เห็นแล้วก็แหมอยากจะร่วมอนุโมทนาบุญกับเขา ซื้อซะหน่อยแล้วกัน
ค่ะ
อย่างน้อยโยมตั๊กจะได้เอาตังค์อาตมานี่ไปทำบุญทำทานด้วย
อืม
อืมเนี่ยนะฮะก็เลยสั่งซื้อปีเสียทองมานะส่งไปที่บ้านอย่างไม่ลังเลนะตอนนั้นนะนะ
อืม
ตอนนี้โยมแม่เนี่ยนะได้รับดีใจ
ค่ะ
กรี๊ด
อืม
อาตมาก็มีความสุขแต่ที่ผ่านมาโยมแม่ไม่เคยเอามาใส่นะเพราะว่าโยมแม่เนี่ยก็รู้สึกว่าเนี่ยเป็นพระลูกเนี่ย
อืม
ซื้อให้โยมแม่
ค่ะ
โยมแม่เก็บไว้อย่างดีเลยแต่พอโยมแม่ดูรายการโหนกระแสของคุณหนุ่มเนี่ยแหละ
อืม
โยมแม่แกสงสัยไปเปิดตู้เอาทองออกมาดู <laughs> นี่ปรากฏว่าเอ๊ะมันเหมือนเหมือนกับที่อาตมาพระลูกซื้อมาให้หรือเปล่า
ค่ะ
โยมแม่ตกใจครับ บอกเอ๊ะมันใช่จริงๆนะ
อืม
คือเราดูแล้วเราเทียบกับในรายการที่ดูในโหนกระแสมันใช่หลังจากนั้นครับก็เอาทองเนี่ยไปให้ร้านทองดูปรากฏสร้อยข้อมือปีเสียน้ำหนักสามบาททองคำ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ร้านทองตีให้โยมแม่อาตมาเนี่ยสองสลึง
โอ้โห จากสามบาท
จากสามบาทบอกสองสลึง
ค่ะ
ร้านทองบอกไปเถอะสี่ห้าพัน นี่แล้วถ้าเกิดว่าหลอมแล้วนะราคาจะเหลือสามพันห้าเอาไปละโยมแม่ <laughs> เนี่ยครับ ส่วนของแถมเป็นสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทก็ได้ราคาตามทองปัจจุบัน หลวงพี่เนี่ยแปลกใจนะว่าของแถมเนี่ยทำไมมันมีค่ามากกว่าสร้อยข้อมือปีเสีย
อืม อืม
อันเนี้ยเป็นอะไรที่พระก็งง
ค่ะ
พระงงเหมือนกันพระนี่นอนไม่หลับเลย
อืม
เนี่ยครับวันนี้เนี่ยทางหลวงพี่ก็เลยบอกว่า อาตมานี่จ้างรถเลยจากเชียงคานที่เลยเนี่ยนะมาที่ร้านทองของโยมตั๊กเขาในราคาเท่าไหร่รู้ไหมหมื่นหนึ่ง
โอ้
อาตมาเช่ารถมาหมื่นหนึ่งเนื่องจากไม่อยากผูกกรรมกับทางโยมตั๊กเขานะไม่อยากสร้างเวรสร้างกรรมต่อกันมาเพื่อความสบายใจของโยมแม่อยากยุติกรรมวันนี้เลยเดินทางมาคืนทองด้วยตัวเอง เนี่ยครับอยากให้ญาติโยมมีสติให้มากกว่านี้ อย่างหลวงพี่เนี่ยบอกตรงๆนะว่าไม่ได้มีเจตนาอะไรเลยเจตนาเนี่ยหลวงพี่เนี่ยอยากจะซื้อทองเนี่ยให้โยมแม่เท่านั้นเองแต่อาตมาไม่คิดเลยว่าทางโลกมันจะบิดแม้กระทั่งพระ